ปลายฤดูเกี่ยว ลมเย็นพัดผ่านตอซังแห้งกลางทุ่งบ้านนาเงียบสงัด ชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คำหล้าจูงควายเดินลัดคันนาอย่างเงียบๆ เหนือเขียวขจีของผืนนา อินทรีตัวหนึ่งกำลังโผบิน คำหล้าหยุดมองขึ้นฟ้า อินทรีมึงยังบินได้เสมอเนาะ เสียงเครื่องอีแต๊กดังจากท้ายคันนา เสือมอญเดินลงมา คำหล้า ยายมึงยังบ่จ่ายค่าน้ำค่าหน้าบ่ คำหล้าก้มหน้า แต่ไม่ถอย
ยายป่วย เงินบ่มีดอกเสือมอญ ขอเวลาแหน่เด้อ
เสือมอญเดินเข้ามาใกล้คมอย่างจงใจ ฮ่าฮ่า บ้านนี่มันจนแท้ จนฮอดใจกูก็สงสารคือกัน คำหล้ากำหมัดแน่น แม่เฒ่าทองใบเดินออกมาจากกระท่อมไม้ เสือมอญ อย่ามาเว้าเยาะเด็กมันเด้อยายสิหามาจ่ายให้บ่ต้อง ถ้าบ่มีเงินก็เตรียมเสียที่หน้ารถ เขาผลักควายจนถอยหนึ่งก้าว ควายร้อง คำหล้าจ้องหน้าเสือมอญ ผืนนานี่ สิบ่ให้ผู้ใดแตะ เสือมอญหัวเราะดัง ฮ่าฮ่าฮ่าบักคำหล้า เก้าสิสู่อีหยัง มีควายตัวเดียว บนเสาไม้กิ่งแห้ง อินทรีเกาะมองลงมานิ่งๆ แม้ถูกเหยียบย่ำเพียงใด หัวใจลูกผู้ชายก็ยังบ่ดับง่ายๆ คำหล้ามองอินทรีเหมือนได้แรงใจใหม่ คืนเดียวกัน งานวัดลานกว้าง เสียงหมอลำ แคน กลองแต๊กดังระงม บนเวทีมวยมั่นทุ่ง เสียงประกาศลานวัด คู่สุดท้ายคืนนี้ คำหล้าปะทะ เสือมอญ คนดูฮือฮา หลังเวที คำหล้านั่งผูกผ้าขาวม้าแดง
คำหล้า ถ้าบ่ไหวก็บอกยายโลดเด้อ ยาย ผืนนี้ต้องเป็นของเฮาเด้อ
เสือมอญยืนเคี้ยวหมาก หัวเราะเยาะ ขึ้นมาโลด คำหล้า เดี๋ยวกูสอนให้ฮู้ ฮู้ว่าความจนนั่นสู้บ่ได้หรอก กลองดังขึ้น ไฟลานวัดหยวน เสียงมวยเริ่ม ฝุ่มทรายฟุ้ง มุมกล้องดาบฟิล์มเก่า คำหล้าถูกหมัดแรกซัดลงพื้น คำหล้า อินทรีบนเสาไม้เปิดปีกอีกครั้ง ลมพัดแรง หัวใจที่กล้าย่อมไม่ล้มง่าย คำหล้าลุกขึ้น ดวงตาดุดันกว่าเดิม มื้อนี้กูสิบ่ไถ หมัดสวนฟาดเข้าหน้าเสือมอญเต็มๆ เสือมอญล้มลง ลานวัดเงียบสนิทหนึ่งวินาทีก่อนเสียงโห่ดังลั่น แม่เฒ่าร้องไห้ เด็กวิ่งกรี๊ดดีใจ ชาวบ้านยืนปรบมือ คำหล้ายืนกลางลาน แสงตะเกียงสะท้อนเหงื่อเป็นประกาย ผืนนานี่เป็นของยาย คือของทุกคนในหมู่บ้าน อินทรีบินผ่านพระจันทร์พอดี และในค่ำคืนนั้น อินทรีทุ่งทองก็ได้ถือกำเนิดในหมู่บ้านเงียบๆแห่งหนึ่ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆ กับบรรยากาศย้อนวันวาน จากกลางแจ้งฟิล์มของพวกเราเด้อครับ